สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ อากาศดีนะคะ ออกมาข้างนอกจะมาพรวนดินเนาะ มาจูมาเจอดูเบี้ยผักกัน เนาะ อืม จะมาดูอะไร อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าจะเป็นผักเหมือนผักที่นี่ของผักป่านะคะ เหมือนผักกาดเนาะที่จะไปเก็บมา มันหนาวไปไหมเดี๋ยวจะหว่านนิดๆก่อนเนาะพอได้เห็นนะคะ แม้กระทั่งอันนี้เป็นของสำคัญเลยนะ ของสำคัญเข้าไปเก็บมา เม็ดตำลึง เดี๋ยวจะหยอดทิ้งเริ่มต้นหยอดดูเนาะ อันนี้เม็ดตำลึงนะ มาดูกัน เออ เก็บเม็ดมาตำลึงฝรั่ง แต่ว่ายังจะไม่หยอดทั้งหมดเดี๋ยวกลัวมันจะไม่ขึ้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดป่า <laughs> พรวนดินพรวนดินพี่น้องขา เบี้ยผักสารพัดเนาะ เดี๋ยวจะลองเริ่มจากตรงนี้ก่อน เพราะว่า เออเขาเรียกว่า เรามีพลาสติกคลุมนะคะ มันอาจจะช่วยแสงได้เนาะ ช่วยแสงได้ เพราะเริ่มจะอากาศดีแล้วนะคะ อืม แต่ก็เย็นอยู่เด้อ ออกกำลังกายหลังบ้านสักนิดนึง ก่อนที่เด็กๆจะมาจาก โรงเรียนนะ วันนี้ยาดาคงไม่มาเนาะ ต้องดูถึงวันเสาร์ อ่า วันวันพุธพรุ่งนี้ เด็กเลิกครึ่งวันนะคะ ออกกำลังกาย โอ้ย มันเป็นเพศ <laughs> ต้องแบบนี้ย่อขา ก้มขนาดแค่ก้มลงหน่อยเดียวยังมีอาการนะคะ รู้สึกเสียวเนาะ แต่ก็ไม่เจ็บนะคะ รู้สึกเราจะรู้สึก เราก็ใช้ระบบย่อขาเด้อพี่น้อง อ่า พรวนดินให้เยอะ จะผักชีผักชีลาวมาหว่าน แล้วก็ผักกาดเล็กๆหว่านนิดๆ เผื่อจะได้กินก่อนเนาะ อ่า สองบักสองบัก แล้วพลาสติกตรงนี้ก็จะเอามาครอบ เพื่อคุมความร้อน เพื่อเจอแสงแดด แล้วเขาจะช่วยความร้อนได้เนาะ ช่วยให้อมนิดๆ หาอะไรทำวุ่นๆหน่อย ออกกำลังกายไปด้วย ไม่จมปักเด้อทุกคน ชีวิตในต่างแดน ชีวิตในต่างแดน <laughs> ดูท่าย่อ ถ้ายายจ๋าทำแบบนี้นะคะ ย่อขาลงให้เอวหลังตรง เราก็ทำได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นการ ออกกำลังกายขาไปด้วย ในตัว อย่าลืมรักษากายรักษาใจรักษาสุขภาพ ให้กับตัวเอง เมื่อก่อนเนี่ยยายจ๋าเป็นคนหนึ่งเลยที่ห้าวนะคะ ห้าวจนสภาพวันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริง แล้วทำใจ นะ อย่าให้มันมากไปกว่านี้ ชีวิตคนเรา เกิดมานะคะโชคดีมีสามีดูแลเนาะอย่างยายจ๋ายังใช้คำนี้ได้นะคะ แต่ฮัลโหล แต่ว่าความโชคดีของเรา เราจะเอาแต่ใจไม่ได้เราก็ต้องรักษาสิ่งนั้นไว้ด้วยพี่น้องเอ้ย นะ นี่คือเม็ดผักชีไทย ยายจ๋าหว่านไปรอบนึงแล้วลงดิน ลงดิน แต่เขายังไม่ขึ้นเนาะมันคงจะหนาวมาก ลองดู เพื่อนบ้านออกมาตากผ้า อากาศวันนี้ บอกว่าสิบ สิบสี่ สิบห้าองศาอยู่นะ เห็นเขาบอกนะคะ เดี๋ยวจะลองเอาเจ้าตัวนี้ลง ผักกาดนี้ลงไปด้วยเนาะ สับกันนะคะ จะเก็บผักป่ามาปลูกไว้ในบ้าน <laughs> แต่มันจะขึ้นไม่ขึ้นก็มาดูอีกทีนะฮะ ความเหงาถ้าเราสมมติเนาะอืมไม่สมมติละต้องบอกว่าความเหงาในต่างแดนอ่ะมันมีอยู่แล้วนะฮะ อืมยิ่งเวลาว่างๆที่ไม่ได้ทำงานทำการ ไม่ไม่หาอะไรทำนะคะเราก็จะมีความเหงาเนาะยิ่งถ้าเกิดปัญหาชีวิตครอบครัว เงินเงินทองทองเสริมเติมทับไม่พออันนี้เหงาหนักเลย บอกเลยว่าเหงาหนัก กับเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับทุกคนเพราะฉะนั้น การอยู่ในต่างแดน การออกหลังบ้านเดินเล่น การทำนู่นนี่นั่นมันก็เป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ ยายจ๋าเชื่อว่ามันเป็นการ ผ่อนคลาย นะคะให้เราลืม ให้เราลืม กับปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก้าวมาแล้วก็ต้องตั้งสติเต็มที่ ค่อยเป็นค่อยไป มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรได้หลังใจเราทุกอย่างแต่เราต้องได้นะสาว ขอใช้คำนี้นะคะจริงอยู่ ที่ยายจ๋าพูดมันไม่มีอะไรได้ดังใจเราทุกอย่าง แต่เราก็ต้องมีส่วนได้เพื่อเติมพลังกำลังใจให้เราอยู่ให้ได้นะคะ ไม่ได้อยู่แบบ อ่าขัดอัตคัดขัดแคบชนิดที่ว่า ไม่เห็นคุณค่าอะไรของตัวเองเลยเนาะ นี่แหละคือปัจจัยสำคัญของชีวิตพี่น้อง รักตัวเองให้มาก ดูแล เขาไปด้วยพร้อมดูแลเราไปด้วยนี่แหละ นะคะ <laughs> บอกว่าจะหว่านแบบนิดๆแต่รู้สึกมันจะหนาขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะผักชีลาวด้วยเนาะ ลองดู มันจะได้กินไหม <laughs> เพราะเห็นแสงแดดแล้วถ้าแสงแดดแล้วเอาพลาสติกคลุมมันก็จะมีความร้อน ของมันอยู่ อืม อากาศดีนะคะแบบนี้ อยู่เมืองนอกเห็นแสงแดดต้องให้รีบออก เพราะเวลาฝนตกแล้วมันออกไม่ได้ แล้วมาติดตามวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่สิบเก้านะคะ สิบเก้ามีนายายจ๋าเพาะผักชีเพาะผักนิดๆหน่อยๆเนาะ มาดูกัน ว่า มันจะขึ้นไหม เอาไว้ดูกัน แล้วถ้าเกิดขึ้นก็ อีกสักอาทิตย์หนึ่งถ้าแดดดีก็จะ ให้สามีขุดดินนะคะ ช่วยปรับดิน ก็จะเริ่มเอาดินเอาผักลงเนาะ พอได้กินก่อน ซื้อกินน่ะมันง่าย แต่การได้มาทำอย่างนี้มันเป็น แล้วแต่คนชอบอะต้องบอกอย่างนั้นละกันนะคะสำหรับยายจ๋าชอบ ปลื้ม <laughs> หิวอยากกินหยิบเดินออกมานอกบ้านแล้วมาเก็บผักกิน มันเป็นอะไรที่ฟิน สำหรับคนชอบนะอากาศหนาวๆปลูกผักกินไม่ใช่เรื่องง่ายมันก็เป็นช่วงแค่หน้าร้อนที่เราจะได้กินแต่มันก็เป็นความสุข ถ้าเราชอบพี่น้องขา สดชื่นดูสิเนาะบรรยากาศดอกไม้หลังบ้าน พี่น้อง นู่นไกลๆถ้าขึ้นทั้งแถบเนาะเขาก็จะมีทุกสีนะ แต่รู้สึกกลุ่มนั้นจะงามกว่าใคร ถึงได้โชว์สวยงามมากเลยนะคะไปแล้วค่ะ ปิดไงอะ